TAEYANG พูดถึงครั้งแรกที่เจอ LISA เธอไม่ได้สร้างชื่อแค่ในเกาหลีใต้ ปล่อยออกมาให้แฟนคลับทั่วทั้งโลกได้ชมได้ฟังกันเอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงฉุง จากอัลบั้ม Down to Earth ผลงานอัลบั้มเดี่ยวในรอบหลายปีของ TAEYANG แห่งวงบิ๊กบังที่ร่วม featuring โดย LISA วงแบล็คพิงค์ ซึ่งได้รับกระแสตอบรับที่ดีเยี่ยมตามคาด โดยเฉพาะการเต้นของทั้งคู่ที่ได้รับคำชมอย่างมาก โดย TAEYANG ได้กล่าวถึงรุ่นน้องในค่ายว่า ดีมากเลยครับ ที่ผมได้รับผลตอบรับดีขนาดนี้ก็เพราะการร่วมงานกับ LISA ขอบคุณมากที่มาช่วยผอมอนะหลังจากนั้นTAEYANGก็ได้เล่าเรื่องความสัมพันธ์สุดพิเศษของเขาและ LISA เพราะตอนที่ LISA กำลังออดิชั่นเขาเป็นเด็กฝึกที่ค่าย เอฟ Entertainment ก่อนจะได้เดบิวต์เป็น Blackpink เขาก็ได้เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับชมการคัดเลือกในครั้งนั้นด้วยเช่นกัน ซึ่งTAEYANGได้เล่าถึงเรื่องนี้นะครับว่า ผมไม่ได้ตั้งใจจะไปดูนะตอนนั้นผมกำลังทำงานอยู่ในสตูดิโอและได้ยินว่ามีเด็กจากประเทศไทยมาออดิชั่นที่นี่ หลังจากทำงานเสร็จผมจึงลงไปดูการออดิชั่นด้วย ผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเธอยังเรียนอยู่ชั้นประถม หรือเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นแล้ว แต่เธอมาจากประเทศไทยเพียงคนเดียว และมันทำให้ผมรู้สึกขมขื่นอยู่หน่อยๆ ผมจำได้ว่าเธอร้องเพลง Baby ของ Justin Bieber และทันทีที่ผมได้ยินเสียง LISA ร้องเพลงผมก็รู้ทันทีเลยว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องประสบความสำเร็จในวงการนี้อย่างแน่นอน เมื่อดีเจของรายการตอบว่าการที่ได้มาร่วมงานกับศิลปินรุ่นพี่อย่างTAEYANGก็น่าจะมีความหมายต่อ LISA เป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน ซึ่งทางTAEYANGก็ได้ตอบด้วยความภูมิใจว่าผมรู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพราะเธอกำลังไปได้ดีมาก เธอไม่ได้สร้างชื่อแค่ที่ในเกาหลีใต้ แต่ทั่วโลกเลยผมดีใจที่ได้เป็นสักขีพยานในความสำเร็จของเธอ และได้เห็นเธอก้าวไปถึงจุดนั้น ต้องบอกว่า LISA แบล็คพิงค์กลายเป็นศิลปินระดับโลกเลยก็ว่าได้ หลังจากประสบความสำเร็จสูงสุดอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในวงการเคป๊อปขึ้นสู่อันดับสูงสุดของชาร์ตเพลงหลักต่างๆ กวาดรางวัลมาแล้วมากมายหลายเวที อย่างล่าสุด แม้ว่าอัลบั้มเดี่ยวของเธอจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่อัลบั้ม LALISA ของ LISA นั้น เพิ่งจะกลายเป็นอัลบั้มแรกของศิลปินเดี่ยวเคป๊อปที่มียอดสตรีมเกิน หนึ่งพัน ล้านครั้ง ในประวัติศาสตร์บนแพลตฟอร์ม Spotify โดยเธอสามารถทำลายสถิติอันเหลือเชื่อนี้ได้ด้วยเพลงเพียง สอง นาฬิกาเพลงในเวลาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบห้า วัน นอกจากนี้ LISA ยังกลายเป็นศิลปินไทยคนแรกที่ได้ขึ้นโชว์ในฐานะศิลปิน headline ที่โคเชล่าด้วย โชว์เสียงร้องเรียกเสียงเชียร์ได้สนั่นหวั่นไหว ปล่อยสเต็ปสุดแซ่บสม Queen of Dance นั่นก็เลยส่งให้ชื่อลลิสิผงาดอย่างยิ่งใหญ่ ทำเอาแฟนๆชาวไทยเป็นปลื้มอย่างที่สุด